สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจพยากรณ์
สวัสดีค่ะ เก่งกาจพยากรณ์
จะทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศีนะครับ ว่าดวงใครจะดีจะมีโชคจะมีลาภหรือว่าดวงใครจะมีเคราะห์จะมีอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอะไรต่างๆขึ้นมา เราจะได้เตรียมป้องกันแก้ไขครับ
วันนี้ก็ได้เจอเจอกับท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระ มาพร้อมด้วยพรบุภาแก้วสาครเป็นประจำที่ เอเพลย์ทีวี นะคะ
สำหรับคนเกิดราศีกุมนะครับปักนี้นะครับนะก็ก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะฮะท่านที่เคยไม่ดีมาก็จะเริ่มจะเริ่มดีขึ้นนะ คำพูดคำจากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้รับความเมตตานะ
ที่บอกดีขึ้นนี่ดีในเรื่องของอะไรอาจารย์
คือเราจะเอาอะไรก็ได้คำพูดเราเรามีมีความศักดิ์สิทธิ์
อ่ะ
พูดแล้วคนเชื่อ ตรงนี้แหละมันก็เลยทำให้อะไรมันดีขึ้นไง
อ๋อ การงานสั่งลูกน้องไปนี่ก็ทำสำเร็จ
ก็ก็ไปเรื่อยๆยังปานกลางอยู่เพราะอังคารเพิ่งย้ายนะ
อ่ะ อ๋อความขยันลดลงหรือไง
เออมันก็ห้าสิบห้าสิบขยันนะนะเออ
<laughs> ต้องดูผลตอบแทนก่อนใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องนะ
เออ
มันก็อู้ไว้กลัวงานหมดเออ
เออมีกักกักด้วยนะ
ทำกักสิทำไมนี่ <laughs> มันอย่างนี้แหละใช่ไหม
<laughs>
ก็เลยบอกว่าไม่ค่อยดีตรงนี้แหละนะ
อ่า
ก็ส่วนสำหรับเรื่องความรักนะครับความรักก็อยู่ในเกณฑ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ไม่ดีนะที่นี้ขยายความให้ฟังนิดนึงอาจารย์
คืออาจจะมีเรื่องขัดแย้งพูดจาแล้วมันไม่ค่อยถูกอะไรกันอย่างนี้นะ
อ่า
ไม่ไม่เข้าหูอ่ะ
อ่า
ก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะ
ทำไมอีกฝ่ายเขาเอาเปรียบเราหรือไง
ไม่ได้เอาเปรียบหรอกเพราะว่าบางทีก็ไม่มีอะไรอ่ะแต่พูดแล้วมันมันพูดแล้วไม่ถูกอ่ะไม่ชอบใจอ่ะเอางี้ดีกว่า
อืม อ๋อคำพูดจะทำให้รู้สึกแบบ มันไปขุดคุยเรื่องเก่าๆมาทิ่มแทงหัวใจหรือไงอาจารย์
ต้องระวังต้องระวัง
อ่า
คือเวลาเราพูดอะไรเนี่ยนะ เราก็หวังดีกับเขานะแต่พูดไปแล้วไม่ถูกหูเขาอ่ะ
อืม อ่า
ฉะนั้นพูดให้น้อย
อ่ะ
พูดให้น้อยนะ
อ้าวก็ช่วงนี้คำพูดเราดีไม่ใช่เหรอ
คำพูดดีแต่พูดน้อยๆให้มันศักดิ์สิทธิ์อย่าน้ำท่วมทุ่ง
<laughs> เหรอเออ
เออพอพูดดีมาโอ้โหพูดใหญ่พูดใหญ่จน ฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อเลอะเทอะไปอ่า
เออ ฟังไม่ชัดนะว่า
ฟังไม่สับ
ไม่ได้สับกลับมามา
จับ
มากระเดียดนะแต่จะได้สุภาษิตอีกแล้ว
<laughs> พรชอบ
เออ <laughs> ชอบเลย
แล้วเรื่องของเงินเงินทองทองช่วงนี้เป็นไง
ปานกลางการเงินยังไม่ยังไม่ค่อยเอ็นเท่าไหร่
รับซ้ายจ่ายขวามีหมุนเอาง่ายๆ
ใช่เพราะว่าดาวพุธมันเดินเร็วไง
เออ
พอเดินเร็วปั๊บเนี่ย ปักมาครึ่งปักปักหลังเนี่ยมันย้ายเข้าราศี การเงินใช่ไหม
อ่ะ
แล้วมันเป็นประเป็นนิด
โอ้ แบบนี้เจรจาเรื่องหนี้สินก็ไม่ได้ผลนะสิ
อ่า มันจะมีเรื่องฟุ่มเฟือยเข้ามาทำให้เราต้องใช้จ่ายเงินเยอะขึ้น
เออ
เออใช่ไหม
นะเพราะว่าอาจจะเห็นอกเห็นใจคนรอบข้างใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกครับเห็นแล้วก็แหมอยากได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
พออยากได้เสร็จแล้วอ้าวซื้อมาแล้วไม่ถูกใจ
เอาเบื่อ
เบื่อยังไม่ทันเบื่อยังไม่ทันใส่เลย
เออขายต่อ
ไม่ <laughs> เอ๊ะอย่างนี้มันก็มีคนเคยเคยทำปฏิบัติ
มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
อ๋อเหรอ
เออกิเลสมันจับนะตอนนั้นมันอยากได้ไง
อ๋อเหรอ
เออแต่นักจิตวิทยาเคยบอกไว้นะอาจารย์
ว่า
ถ้าอยากได้ให้ท่องไว้เลยเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนึงว่าว่าพอใจจริงไหม
เหรอ
อ่า
เออแล้วแล้วแล้วเคยปฏิบัติไหมเนี่ย
กำลัง
ไอ้ที่ผ่านมา
ทำไม่ได้
<laughs> เห็นปั๊บถูกใจรีบคว้าเลยกลัวกลัวจะไม่ได้เออนี่นี่นิสัยคนเขาเรียกว่าอารมณ์คนเนี่ย
เอาเลยเออ เออ อืม
จิตคนมันเร็วมันเร็วมาก
แล้วชาวราศีกุมช่วงนี้สุขภาพก็เป็นไงบ้างอาจารย์
สุขภาพชาวราศีกุมก็ก็ดีนะ
อืม
ก็ไม่มีอะไรกระทบมากนะฮะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะฮะ
ไม่ต้องกลัวเรื่องโรคองโรคอ้วนอะไรไม่มี
โอ้โหวันเดียวปักสิบห้าวันปักเดียวเนี่ยมันจะอ้วนขนาดไหน
เอาบางคนซัดน้ำหวานไปสองสามแก้วอาจารย์มันก็อ้วนแล้วนะ
ไม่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 เพราะว่าดาวดาวมฤตยูมันยังอยู่ในเรือนไฟไม่ไหม้หรอก
อ๋อไม่อ้วนนะเอองั้นกินได้ปกติ
ไม่อ้วนไม่อ้วนไม่อ้วน กินเข้าไปเลย
อืมกินอิ่มนอนหลับดีนะช่วงนี้
สบายมากนะ
อืม
นอนไม่หลับก็นู่นน่ะอย่านอนหลับกินเข้าไปเลย
<laughs> แล้วญาติพี่น้องช่วงนี้ดีไหมอาจารย์
สนุกคุณพระสัจจพันธุไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ดีนะที่นี่คือ
คือราหูกับไอ้ไอ้ไอ้อังคารมันเข้าไปกลุ่มอยู่ใน
ทำไมมันจะอิจฉาริษยากันหรือไง
พันธุ ไม่เขาเขาไปหลงมัวเมาในเรื่องอบายมุขกิเลสเรื่องการพนันเรื่องอะไรเงี้ยนะ
เออ เออ
แล้วมันก็เดือดร้อนเนี่ย เดือดร้อนมันก็เลยมากระทบอารมณ์กระทบเราไง
เพราะฉะนั้นอยู่ห่างๆญาติไว้เออ
เออห่างๆไว้อย่าไปเยี่ยมมาก
<laughs> อ่ะสรุปส่งท้ายของชาวราศีกุมนะคะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ทางด้านความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการมีปากเสียงกันฉะนั้นช่วงนี้ก็ระวังคำพูดนิดนึงพูดให้น้อยๆนะคะเพราะว่าอาจารย์ให้สามเต็มสิบเท่านั้นเองส่วนทางด้านการงานการเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางยังหมุนเวียนได้ดีอยู่เอาไปห้าเต็มสิบนะจ๊ะวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเช็คดวงกันได้สดๆแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอเราสองคนที่นี่ เอเพลย์ทีวี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ